ข่าวก่อนเนาะสำหรับตัวเลข อ่าพ่อปู่ท่านบอกว่า เมื่อคืนเนาะ ท่านมาหาแม่ล่างกับอ่า แม่ตะเคียนทอง ท่านบอกว่าแม่ล่าง
เสียข้างเลย
ให้ไปทำสิบสองสิบสอง
บ่บอกเลข
อ่าสิบสองยาม ท่านว่าอย่างนี้เนาะ เวลาสิบสองยาม ท่านพูดแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วแม่ล่างก็เลยนึกว่าบอกว่าสิบสองยาม ไม่ใช่ตัวเก่าจะกลับมาเลยแม่ล่างความรู้สึกของแม่ล่างเนาะแล้วท่านก็บอกว่า อ่า ให้ไปทำก็คือเป็นเวลา
ไลฟ์
ยินดี
ตาม
สดไปก่อนเลยไลฟ์สดถามไปก่อน
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้เรามาตามแม่
ค่ะ
แม่ร่างปู่อุดมนะครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ
มาเปิดกล้องบอกเปิดกล้องหน่อยเพื่อได้เห็นหน้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนไหม ชัดเจนไหม
ชัดอยู่แม่โอ้
ชัดไหม เดี๋ยว
ชัดอยู่อยู่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ชัดไหม
ชัดแล้วครับแม่ชัดชัดอยู่ครับผมตอนนี้
ชัดชัดครับ
อย่างนี้ไหม
จ้ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ชัดไหม
ย้อนแสงอ่ะ
จอนแสงนิดหนึ่งแม่แม่หัน
ย้อนแสง
หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
นิดหนึ่ง
ย้อนแสง ย้อนแสง
เตรียมเลขไปด้วยนะครับผม
เดี๋ยวจะอันนี้ไหม
เห็นแม่ว่าเปลี่ยนเลขด้วยนะครับมีแม่เลข
อย่างนี้เนาะ
จ้าเออได้ได้แม่ได้ได้
ค่ะได้ค่ะ
ก็ถือโอกาสสวัสดีนะแม่อ่ะสวัสดีครับผม
อืมส่งเสียงดัง
ค่ะ
สวัสดีทุกช่องเลยอ่ะ
สารแท้เนาะเว้ย หญิงเอ้ยหญิง
หรือยังคะ
ครับผมเห็นได้แล้วชัดครับผม
จ้า
ค่ะมา
ว่าแม่มี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม เห็นว่าแม่มีการเปลี่ยนเลขอะไรอย่างเนาะเห็น
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ
ครับผม
ทุกๆท่านเนาะที่มาติดตามเรื่องพ่อปู่หลวงอุดมเนาะ ค่ะ ก็คือวันนี้เนาะ อ่าแม่ล่างมีข่าว ที่จะมาแกล้งเนาะมาแกล้งบอกกับ เอฟ ซี เนาะ อ่าที่มาติดตามสำหรับ เอฟ ซี ที่มาติดตามนะคะ ที่เข้ามาติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดม หรือว่า เข้ามาติดตามทางช่องของขุมทรัพย์พญานาคเนาะ
หลายช่องแม่
แล้วก็ของบ่าวศักดิ์แล้วก็ทาง ค่ะหลายๆหลายๆทุกช่องเนาะค่ะ
ที่มาวันนี้ครับผม
อ่าวันนี้แม่ล่างมีข่าวที่จะแจ้งบอกกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะเพราะว่าสำหรับกับตัวเลขที่แม่ล่างไปปล่อยที่หลักกิโล เอ้ยไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะขออภัยอยู่ที่
ที่จอมปลวก
อ่า โพนปวกเนาะอยู่ที่ค่ะจอมปลวกแล้วก็แม่ตะเคียนทองสี่ต้นเนาะ
แต่บอกก็ยังผิด
ของงวดที่ผ่านมาตัวเลขเข้าสามตัว แล้วก็สองตัวเนาะ วันนี้แม่ล่างมีข่าวที่จะมาแจ้งบอกกับ เอฟ ซี ก็คือว่าสำหรับตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าพ่อปู่ท่าน พ่อปู่มุจลินท่านมาหาแม่ล่างเนาะกับแม่ตะเคียนทอง ท่านมาหาแม่ล่างบอกว่าตัวเลขวันนั้นก็ให้มีให้แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงท่านท่านจะให้แม่ล่างไปทำพิธีใหม่ก็คือวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า ช่วงเย็นเนาะท่านจะให้แม่ล่างไปทำพิธีแบบเงีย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 บของประมาณใกล้ๆท่านสั่งไว้เนาะประมาณสิบสองยามท่านสั่งแบบนี้ค่ะ
ครับ
ให้แม่ล่างไปทำเวลาสิบสองยามของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า จะถึงนี้เนาะ
ครับ
ค่ะก็พิธีวันนั้นเนาะสำหรับพิธีวันนั้นท่านขอมาก็คือเป็นไก่คู่หนึ่งไก่บ่าวสาวท่านขอเป็นไก่บ่าวสาวแล้วก็ผลหมากรากไม้พิธีก็
ไก่บ่าวสาวคือไก่หลงทางกันเลย
เช่นเดิมค่ะพิธีก็เช่นเดิมค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่อยากจะได้ตัวเลขก็ให้วันนั้นเนาะให้กดรอหรือว่าให้มาร่วมให้มาร่วมเป็นสะพานบุญกับแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมหรือว่าพ่อปู่มจรินนักคราชอยู่ที่โพนจอมปลวกตรงนั้นแล้วก็แม่ตะเคียนทองนะคะก็ให้มาร่วมกับแม่ล่างของเส้นไหว้พิธีวันนั้นก็จะมีนางรำเหมือนเดิมมีนางรำท่านจะเอาเก้าคนแบบไปรำเงียบเงียบ
ครับรำจังไดน้องเงียบเงียบแม่
ไปรำเงียบเงียบถวายให้กับท่าน
<laughs>
ค่ะท่านแจ้งมาแบบ
ลำเงียบเอาคนใบแล้วไป
อะไรนะคะ
รำยังไงเงียบเงียบแม่ ก็คือรำแล้วก็ไม่เงียบต้องดนตรี
ก็ ก็คือว่าไปรำแบบว่า
ติดตลกอะไร
อ๋อ
ก็มีค่ะมีมีเป็นอ่าอ่าเป็นเทปเนาะเป็นกล่องเป็นกล่องอ่าเป็นเป็นเทปค่ะเป็นเทปจะไปเปิดให้ที่แบบว่า
เบื้องหลังการถ่ายท
อ่าให้กับนางรำค่ะก็มีกล่อง YouTube หรือว่ากล่องเทป
ลำเอาคนใบ
ค่ะที่แม่ล่างจะจะเอาไป
ครับแล้วมีมีการ ให้ถ่ายทำไหมแม่
จะเอาไปไอ้นี่ให้เนาะ
มีการให้ถ่ายทำไหมวันนั้น
อะไรนะ
มีการให้ถ่ายทำ
อะไรนะคะแม่ล่าง
YouTube มี YouTube ให้ถ่ายทำไหม
ำเดิน
อ๋อมี
วันนั้น
ทางทางไปทางนี้
การให้ถ่ายทำไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มีตอนคืนวันที่ยี่สิบเก้าจะไม่มีเพราะว่าแม่ล่างจะทำเงียบๆก่อนแล้วก็เช้าของวันที่สามสิบค่อยจะให้ทางช่องมาถ่ายแม่ล่าง และแม่ล่างค่อยจะปล่อยตัวเลขออกค่ะ ก็คือเป็นวันที่สามสิบช่วงเช้าค่ะแม่ล่างถึงจะปล่อยตัวเลขเนาะเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้าแม่ล่างจะทำของตรงนั้นเนาะอยู่ที่โพนจอมปลวก แล้วก็ที่แม่ตะเคียนสี่ต้นค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
งั้นก็แจ้งข่าวไปเนาะก็วันนี้ที่ว่า
ก็ขอเชิญ เอฟ
แล้วตัวเลข
ซีค่ะร่วม
ตัวเลขแม่
มาร่วม ค่ะ
วันนี้ตัวเลขที่แม่ไม่ไม่เปลี่ยนว่าตัวเลขตัวไหนเปลี่ยนครับ
อะไรนะคะสัญญาณ
<coughs> เลขเปลี่ยนตัวไหนครับแม่เลขเปลี่ยนวันนี้
ก็คือตัวเลข ก็คือพ่อปู่วันนั้น เมื่อคืนพ่อปู่ท่านมาค่ะ ท่านบอกว่าแม่ล่างวันนั้น พ่อปู่ท่านดู ท่านบอกว่าท่านดูยังไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ ท่านพูดอย่างนี้ค่ะ แล้วทีนี้ท่านก็เลยมาปรึกษากับแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนอย่าง
เอาสตีห้าก็ได้ให้มันอยู่ในระบบ
อ่าแม่สบายเงินสบายทองอย่างเงี้ยค่ะ ท่านบอกว่าตัวเลขวันนั้นมันไม่ใช่ตัวนี้ ท่านแบบว่าท่านทะเลาะกันค่ะ ท่านท่านบอกว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรเนี่ยประเภทนี้ค่ะ ท่านก็เลยบอกว่าท่านจะไปดูให้ใหม่ ท่านจะไปดูให้ใหม่ก็คือว่า คือท่านไม่อยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหา แบบว่าต้องได้เสียเงินเยอะ เพราะว่ากลัวมันจะหลายตัวเนาะ ท่านจะไปดูว่าตัวเลขตัวไหนที่เขาหมุน แล้วก็ตัววงกลมว่าจะหยุด ว่ามันเป็นตัวตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ด้วยความที่แบบว่าแน่ใจท่านถึงจะมาบอก ท่านถึงจะมาบอกกับแม่ล่าง ก็คือเป็นคืนวันที่ยี่
โอ้ยี่สิบเก้านะครับสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีแล้ววันนี้แม่จะให้ตัวไหนบ้างวันนี้ครับวันนี้ให้ตัวไหนก่อนวันนี้วันนี้นะแม่ให้ตัวไหนครับวันนี้
สิบเก้าค่ะ อ๋อสำหรับวันนี้ค่ะแม่ล่างสำหรับวันนี้แม่ล่างก็มาแกล้งข่าวค่ะ มาแกล้งข่าวบอกกับ เอฟ ซี ก็คือว่าสำหรับกับตัวเลขวันนั้นคือเป็นตัวเลขเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าพิธีตัวเลขเนาะก็ให้รอ ให้รอก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ช่วงเย็นค่ะ แม่ล่างจะไปทำพิธีสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมาร่วมกับแม่ล่าง มาร่วมเป็นสะพานไหว้แล้วก็ไก่คู่บ่าวสาวให้กับที่โพนจอมปลวกตรงนั้นที่แม่ล่างจะไปทำพิธี แล้วก็แม่ตะเคียนทองจะซื้อเป็นน้ำผลไม้ เพราะว่าพิธีวันนั้นถามว่า เยอะไหมก็เยอะ เยอะพอประมาณค่ะ พิธีของของเซ่นไหว้เนาะ
บอกสิสอง สองเดียว
แม่ล่างก็ขอเชิญมาร่วมก็ให้โทรมาหาแม่ล่าง
ปู่น้อยใจ
หรือว่าเอฟ
เอาไปดู
ซี ท่านไหน
จะได้ศึกษา
ที่ อยากจะได้โชคลาภตัวเลข
จัดไป
แม่ฝากส่องเลยเด้อ
ก็ให้โทรมาหาแม่ล่าง
จัดไป
ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม เจ็ด พร้อมเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะ ค่ะ
จ้ะแล้วก็วันนี้ไม่มีเลขให้เหรอแม่วันนี้
ตีตี
ไม่มีเปลี่ยนอ๋อโอเคงั้นก็
สำหรับ
ใช่
ค่ะ ก็คือว่าวันนี้ค่ะแม่ล่างขอแก้งข่าวค่ะ ขอแก้งข่าวกับทุกๆช่องที่ท่านมาถ่ายทำวันนั้นนะคะแม่ล่างขอแก้ง
ใช่ใช่ใช่